ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยหมูปิ้งนมสดของเฮานะเจ้า ปอยก็จะเอาเข้าใส่ไว้ในใบตองอย่างอี้นะเจ้า แล้วก็ห่อขึ้นมาอย่างอี้หมบโหหมบใต้ลุมไปตังลุมโตยนะเจ้า เดี๋ยวปอยจะเอาไปปันปีป่านาอาบ้านไก่เรือนเคียงโตยนะเจ้าให้เปิ้นได้จิ้มพอข้าวเหนียวอัญชันกับหมูปิ้งนมสดของปอยเนาะ ไผจะห่อบ่อีก็ได้นะเจ้าเป็นสามเหลี่ยมอย่างอี้นะเจ้า แต่ว่าเดี๋ยวปอยจะแปลงเอาเจือกกล้วยมามัดติดอย่างอี้ตัวนะเจ้าเพื่อแป้งตีติ๋วเนาะเฮาจะได้ติ๋วไปติ๋วมาเอาไปหือคนอื่นใดมันน่าหักดีตัวนะเจ้า แล้วก็เอาดอกอัญชันมาใส่ประดับอย่างอี้สักดอกสองดอกเจ้า นี่